สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ตามกันต่อเลยนะคะ ความฝันของคนอื่นที่ท่านฝันในคืนวันที่ 5 และ 6 พฤศจิกายนค่ะ นางแม่ขออนุญาตและขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝัน ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เพื่อที่ท่านจะได้นำไปประกอบการตัดสินใจ ลงทุนในสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบอกว่าขอบคุณค่ะ สักวันหนึ่งหรือว่าจะเป็นงวดนี้จะรับเงินล้านเพราะความฝันให้ได้เลยนะคะ แน่นอนค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมและทุกทุกท่านนะคะ ต้องมีพลังบวก และมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เราจะรับเงินล้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่สมาชิกท่านแรกที่นางแม่นำมาฝากเลยค่ะ ท่านฝันว่ามอเตอร์ไซค์หายทะเบียนรถ 1258 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันเห็นพี่เขยและคุณพ่อ ซึ่งทั้งสองท่านเสียชีวิตไปนานแล้ว ในฝันทั้งสองท่านช่วยกันขุดดินเอาเสาลงหลุม ส่วนตัวผู้ฝันกำลังยกหวดข้าวเหนียวร้อนๆลงจากเตา แล้วได้หยิบกินด้วย ท่านผู้ฝันถ้าท่านฝันถึงคุณพ่อตัวเลขที่ท่านชอบ 09 49 และ 89 คุณพ่อท่านเสียเมื่อตอนอายุ 62 ปี ส่วนพี่เขยเสียเมื่อตอนอายุ 45 ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันเห็นแฟนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตทันทีเลย สามีท่านเกิดวันที่ 4 เดือน 3 พ.ศ. 2540 ทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ 1069 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันเห็นคนเยอะมาก ฝันเห็นผู้หญิงทำคลอด เห็นผู้หญิงท้องใหม่ๆ เห็นคนเยอะกำลังทำคลอดอยู่ แล้วท่านก็บอกว่าทะเบียนรถอะไรเราจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วท่านก็เห็นทะเบียนรถในฝัน 9703 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันเห็นงูอยู่บนรถซาเล้ง ในฝันไม่รู้รถของใคร แล้วเห็นทะเบียนรถในฝัน 10385 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าขับรถย้อนศร แล้วมีคนนั่งขวางถนน เต็มไปหมดเลย ทะเบียนรถของท่าน 2616 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ผมฝันเห็นช้างหลายเชือกครับ แล้วฝันเกี่ยวข้าวเปลือกสีเหลืองสุกอาราม ใส่ถุงด้วย ผมเกิดพ.ศ. 2529 ท้ายโทร 706 และเลขท้ายบัตรประชาชนของผม 540 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าน้องชายเสียชีวิต น้องชายเกิดวันที่ 15 เดือน 5 พ.ศ. 2542 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันแม่นค่ะ งวดที่แล้วท่านก็ฝันเห็นศพมีเลือดที่หน้าบ้าน บ้านเลขที่ 49/601 สำหรับงวดนี้มีเพื่อนบ้านฝันเห็นท่านยืนโบกมือบายบายอยู่บนหลังคารถ ทะเบียนรถของท่านจริงๆ 4572 ท่านผู้ฝันชอบตัวเลข 1474 และ 02 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันจำได้แต่ตัวเลข แล้วก็ได้ยินเสียงแว่วๆ คนบอกว่า 7979 นะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าคุณพ่อกับคุณแม่แอบขายที่นา แล้วคุณแม่ก็โดนยิง 3 นัด ท่านผู้ฝันกับสามีก็โดนยิงที่หลังแบบคุณแม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครยิงในฝัน จากนั้นท่านก็เลยโทรเรียกรถพยาบาลเพื่อจะส่งคุณแม่ ในที่สุดทุกคนก็ปลอดภัยในความฝัน อยู่ที่บ้านเลขที่ 46 หมู่ 2 คุณแม่อายุ 58 ส่วนคุณพ่ออายุ 48 ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าเพื่อนไปซื้อที่ดินไร่ละ 140,000 บาท ในฝันท่านบอกว่าถูกมากเลย ที่ดินติดถนนมีโฉนดด้วย สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าเจาะรั้วข้างบ้านทำเป็นซุ้มจั่วสวยงาม มีชั้นวางของ บนชั้นมีพระพุทธรูปและต้นไม้ ในกระถางจัดวางไว้สวยงาม อยู่ที่บ้านเลขที่ 10/34 หมู่ 17 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ผมฝันว่าขนข้าวสารขึ้นรถ แล้วหลวงปู่ทิมให้ไปแจกคน ผมไม่เห็นทะเบียนรถในฝัน แต่ทะเบียนรถจริงๆของผม 5923 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านวาดรูปที่ท่านเห็นในฝันมาให้ดูด้วย ก่อนนอนท่านสวดมนต์ขอท่านท้าวเวสสุวรรณขอให้ท่านมีโชคมีความสุข แล้วท่านก็ฝันเห็นเหมือนอย่างที่ท่านวาดมาให้ดู ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพิจารณานะคะ นางแม่ได้ 745 ค่ะ ตู้เย็นประหยัดไฟเบอร์ 5 นะคะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าลูกชายขับมอเตอร์ไซค์แล้วเกิดอุบัติเหตุ ลูกชายเลือดไหลเต็มเลย เสียชีวิตด้วย ท่านผู้ฝันวิ่งไปอุ้มลูกชายแล้วก็ร้องไห้ ลูกชายเกิดวันที่ 25 เดือน 8 พ.ศ. 2554 ทะเบียนรถในฝัน 4943 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าไปสอบที่โรงเรียนเก่า เลขที่ 102 แล้วก็เห็นคำว่า GG ภาษาอังกฤษในกระดาษคำตอบในฝัน สมาชิกท่านต่อมาค่ะ อันนี้ขอให้เป็นความจริงกับท่านสมาชิก แล้วก็กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ท่านฝันว่าท่านถูกลอตเตอรี่ 809 ได้เงินแสนกว่าบาทเลยนะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าไปนอนอยู่โรงแรมที่ไหนสักแห่ง แล้วแฟนก็พากลับบ้าน ท่านลืมโทรศัพท์ไว้ที่โรงแรม แล้วบอกให้สามีโทรไปที่โรงแรม เบอร์ท้ายเบอร์โทรของสามี 9398 ส่วนเบอร์ท้ายเบอร์โทรของคนฝัน 1788 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ผมฝันว่าเจองูใหญ่เลื้อยผ่านหน้ารถครับ ทะเบียนรถของผม 6683 3 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าตัวเองปีนขึ้นไปที่พระองค์ใหญ่มาก ในฝันน่าจะเป็นหลวงพ่อโสธร องค์ที่ใหญ่ที่สุด ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 19 เดือน 7 พ.ศ. 2528 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่านั่งกินสปายกับเพื่อน แล้ววางขวดเบียร์กับขวดสปายไว้หน้ารถ จากนั้นมีตำรวจมาขอตรวจค้น ทะเบียนรถของเรา 7859 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ เป็นความฝันสุดท้ายที่นางแม่จะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ ความฝันนี้ท่านฝันในวันเดียวกัน และฝันสองรอบเลยค่ะ ครั้งแรกฝันเมื่อช่วง 6 โมงเช้า ท่านฝันว่าคุณย่าตัวเองเสียชีวิต พอสักพักเกือบบ่าย 4 โมงเย็น ท่านก็ฝันอีกรอบว่านอนเสียชีวิต น้ำเหลืองไหล ในฝันท่านร้องไห้หนักมากเลย คุณย่าเสียชีวิตที่บ้านเลขที่ 5/14 เกิดวันที่ 18 กันยา 2500 สำหรับความฝันและตัวเลขที่นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ นำมาให้ท่านผู้ชมเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้นางแม่ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ดูคลิปแล้วก็ให้พรกับตัวเอง พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของไหลมาเทมา เหมือนอย่างที่พระท่านว่า อายุวัณโณสุขังพลัง มีตังมีตัง สาธุ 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 ขอให้พรอันประเสริฐเกิดแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ